สวัสดีครับพ่อแม่น้องพบกับช่องน้องเนสพาลุยเส้นเดิมนะครับพ่อแม่น้องมื้อนี้เฮากะ ว่าสิขัวหนูอยากขัวหนูครับพ่อแม่น้องเมียบ่ให้เอาหนูแน่แน่นั่นครับเพิ่นได้เลี้ยงแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเลยแพงครับพ่อแม่น้องก็เลยบ่ได้ขัวใช่ไหมครับ ใส่อยู่ข้างเฮือนกับบ่ถือครับพ่อแม่น้องก็เลยออกมานอกสถานที่จักหน่อยครับพ่อแม่น้องเอ้ย โอ้ยมักเปลืองน้ำมันขนาดผมว่า จะได้กินง่ายๆบ่ได้กินครับพ่อแม่น้องเอ้ยต้องได้เสียราคาน้ำมันออกมาไกลจักหน่อยครับพ่อแม่น้องผมก็สิมาใส่ครับ นี่แหละครับ ไม้นี่ครับ ไม้นี่ผมเขามาเบิ่งซื้อนะครับเด้อผมว่าสิบ่ใส่บาทนี่มันบัดเลยมีโตอยู่อยู่ครับพี่น้องผมก็เลยนี่เอากลับมานำครับ กลับจากหลางบ่ครับเหลือจากหลางบ่ใส่ลืมเฮียเกือบเบิดแล้วครับพี่น้อง กลับหกหลางครับแล้วก็บ่วง สอง สี่ หก แปด สิบประมาณสิบห้าหลางครับนี่ผมก็สิมาใส่นี่นะครับพี่น้องก็เหยื่อกะ หัวหอยคือเก่าครับหอยกับข้าวสารครับกับห้ำอ่อนครับพี่น้องไปครับไปไปรุ่นกันเบิ่ง คนละตัวแสดงว่ามีหลายตัว ครับพ่อแม่น้อง ทางมันเป็ดแปลนครับ ปกติขันหนูเบิดขันหนูบ่มีโตนี่มันจะบ่มีทางแปลนแบบนี้ครับพ่อแม่น้อง ผมก็เลยสิมาซ้ำ นะครับมันเลนล่องในห้อมนะครับพ่อแม่น้อง ผู้ครับทางมันอยู่ข้างในหมดครับ นี่ครับใต้ไม้นี่ครับพ่อแม่น้องนี่ทางมันแป้นแปลนครับข้างในผมก็เลยสิมาซ้ำเบิ้งครับบานนี้ เอาเบิ้งน้ำกันครับ หมานบ่พอได้ขัวให้เพิ่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้กินน้ำกันบ่ครับพ่อแม่น้องเนาะ จังไดกันรุ่นกันเบิ่งครับ แม่บ้านบ่ให้เอาหนูในคอกครับพ่อแม่น้องโอ้เสียดายขนาดผมก็ ให้กันแต่เมื่อวานนะครับ มา ผมเห็นแล้วป่ะครับงูมันครับพ่อแม่น้องบัดนี้ครับ งูมันใหญ่ๆครับนี่มันก็แล่นออกมานี่ แล่นออกมาปากหูก็แล่นมาใต้ไม้นี่ครับพี่น้อง นี่แล่นมาใต้ไม้นี่แล้วก็ออกไปหมองผมใส่บ่วงยานี่ครับ นี่ใต้ไม้นี่ครับพี่น้องแม่นเอิดเติด โอ้ครับครับครับไป เดี๋ยวผมสิใส่จักอันนึงครับ ยานี่ใส่เลยทั้งกับทั้งบ่วงครับว่างั้น ผมใส่อีกอันนึงนะครับเด้อ โอ้ย พี่น้องเขาก็ได้พ่อแล้วครับ จะได้ขัวอยู่แล้วครับพ่อแม่น้อยผมเลยสิใส่กลับเลยไม่ต้องใส่บวงนะครับเด้ออย่าไปเฮ็ดเล่นกับมันครับหนูซุ่มนี่ ผมใส่สามเทื่อแล้วครับอยู่นี่นะอย่าเฮ็ดเล่นเด็ดขาดครับพ่อแม่น้อง บายเลยครับใส่กลับอย่างเดียวครับพ่อแม่น้องมีหยังกันนะ
ขี้มันไง
อุ้ย บ่แม่นซุ่มหยังสิดอก
หลักฐาน
ซุ่มขี่ครับพ่อแม่น้อง ครับพ่อแม่น้องผมก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาแต่พอได้ขัวนะครับพ่อแม่น้องผมก็บ่ได้กินหลายมื้อเมียก็บ่ให้เอาครับอยู่ในบ่อก็เพิ่นเลี้ยงเพิ่นแพงบ่ให้เอาเลยครับบ่ให้ต้องเลย ผมก็เลยมาชวนเพิ่นมาใส่กับครับเพิ่นเลยพามาครับพ่อแม่น้องใส่กับกับบ่วงเนี่ยครับบ่วงก็เสียบได้แน่บ่ได้แน่ครับพ่อแม่น้องถ้ารุ่นกันแมลงเนาะครับเนาะพ่อแม่น้องเนาะ ผมก็จะได้เมื่อหาให้กับข้าวกับน้ำกันครับพอได้ขัวแล้วครับพ่อแม่น้องบ่ได้เอาหลายหรอกครับ พอได้ขัวครับ สวัสดีครับพี่น้องไปฮอดเวลายามกันแล้วครับพี่น้อง รุ่นกันเบิ่งครับว่าสิมานบ่เฮามื้อนี้ สิพอได้ขัวอยู่บ่ครับพี่น้อง รุ่นกลับกันก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับผม โอ้มิดอิงติ่งครับพี่น้อง นี่ครับกลับ อะไรเขา บ่วง ผมใส่บ่วงอยู่พุ่นล้างหนึงครับนั่นน่ะ พี่น้อง อยู่ฝั่งนั่นอันนึงครับบัด มันบ่ออกบ่ครับพี่น้องหนูอยู่นี่ โอ้ยมันมานี่แม่จะที่จะทางไว้นะเท่านี้ นี่ครับบ่วงเขาก็มีจริงๆครับไปไปรุ่นข้างใต้กันเบิ่งครับพี่น้อง หามันถือเนาะครับเนาะไป โอ้บ่ถือครับพี่น้องนี่บ่วง เอ็นกลับครับพี่น้อง อันที่สองเขาไปรุ่นข้างใต้ครับรุ่นบ่วง สิมีโตบ่พอได้ขัวบ่ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย รุ่นเบิ่งนำกันครับ พอได้ขัวบ่เนาะ อิงติ่งกันเนาะ โอ้นี่ครับบ่วงหลังนี้ก็มิดอิงติ่ง ครับ ไป หลังต่อไปครับพี่น้อง หนูสิบ่เบิดเด้อครับเด้อ พี่น้องทางแปลนปานนี้ อยู่ในจอมปลวกนะครับ หนูนั่นบ่ จะทางเออดูหลานหาอยู่หากินก็ให้มันหมาดีกว่า อย่าไปไว้มันกัดหญ้ากัดเขาเพิ่นเถาะ อย่าไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดเพิ่นเถาะ ครับปะ ยามมันกันเบิ่งครับหามันถือไว้เนาะ หาได้ขัวได้แกง มันอิงติ่งครับโอ้ย นี่ครับล้างหนึ่งผม ครับโอ้ยจริงๆครับพี่น้อง ปะครับเฮากับพยายามพุ่นบัดนี้คันสะ โอ้มันบ่ออกมาเลยครับนี่มันอยู่ในโพนนี่ไหมครับพี่น้อง โพนเจ้าที่เจ้าทางพุ่นบ่หรือแนวใดคือบ่ให้ออกมาถือครับนี่ นี่อัน จอมปลวกนี่ครับ ปะผมก็สิได้ไปยามหม้องอื่น นี่ก็ไว้มื้อเช้าหาถึงเนาะครับเนาะหาหมานำกัน ปะปะ ครับไปเนาะลุ้นกันเบิ่งครับ หมายสะเอาก็ได้ ก็อยู่ป่าบัวพุ่นครับอีกหม้องหนึง โอ้ คือบ่เนาะครับขออนุญาตเด้อครับเด้อ โอ้งัวลงด้วยนี่ ครับห้อยงัว ลงกินน้ำบ่ โอ้ย เหยียบบ่วงแล้วบ่ล่ะ บ่วงก็บ่เหยียบเลยครับแม่เนาะ ปะ เบิ่งหลังนี่ เป็นจั่งใดคือมิดอีติ่ง ปกติน่าสิถูกเลยนะผมว่า คือบ่ถูกจังว่าผมโอ้ แปลกแปลก ครับผมใช้ไว้นี่ บ่ถูกไหมครับพ่อแม่น้อง อืม เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ บ่ถือครับพ่อแม่น้องเอ้า ไว้มื้ออื่นเบิ่งกัน ถ้ามันถือครับมันเดี๋ยวเพื่อมันพันออกเนาะครับเนาะพ่อแม่น้อง อิหยังล่ะนี่มันเป็นลักบวงสิดอกโอ้ ลักม่วงบวงใหญ่ปานนี้สิพ่อแม่บวงเนาะครับ ครับปะ ลุ้นกันเบิ่งพุ่น สะเอาบ่ล่ะครับ อิหยังล่ะ โอเค ครับพี่น้องเบิ่งหลังนี่บวง ใส่บวงโอ้มีจริงๆครับนี่ บวงผม ปะ เบิ่งกลับครับอยู่นี่กลับหลังหนึง บวงหลังหนึงแล้วก็อยู่คันสะนะครับพี่น้อง โอ้ยตายังล่ะตาหนูบ่ บ่แม่นเนาะ คือจังตาหนูแท้ หือ อิหยังล่ะคือทับกลับจังซี่ อุ้ย สงสัยงัวครับพ่อพี่น้อง นี่ นี่กลับอยู่นี่ครับโอ้ยสงสัยงัว ก็คือเก่าครับ บ่ถือครับพ่อพี่น้องไป ลุ้นกันเบิ่ง กับสอง สามอยู่นี่ครับกับสามหลัง ถือบ่ โอ้ ลุ้นเบิ่งหลังนี่ก่อนเลย เอากุ้ยมิดอีติ่งครับพี่น้องนี่ ตาตัวใหญ่ อีติ่งครับขออนุญาตเบิ่งหลังนี่ก่อนเด้อ พี่น้อง บ่วงกับบ่ถือ บ่วงสองหลังบ่สนใจมัน แค่อีกหลังหนึ่ง โอ้หลังผมตัวซื่อๆอยู่ครับ มันกลับกันครับพี่น้อง กลับหลังหนึ่งอยู่นี่โอ้ยติ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ มันก็บ่ออกมาครับนี่มันออกมาแต่มัน มันบ่ได้ออกมาทางนี้ครับพี่น้องทางมันขวัดขึ้นไหม นี่ โอ้ แปลกอยู่เด้อหนูตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกรอบนึงครับมันบ่ถือบ่นี่ ไปครับไป เบิ่งอีกหลังหนึ่งบ่หรือสองหลังหลังหนึ่ง หลังหนึ่งก็บวงครับพี่น้อง โอ้ยโอ้บ่ถือครับบ่วงก็บ่ผ่าน บ่วงผมใส่รัดไว้นี่อันหนึ่ง ใส่กับรัดนี่อันหนึ่งครับพี่น้อง ไปครับไป จะไม่ได้ครัวละ เป็นมื้ออื่นพอแล้วครับมื้อเช้ามันจังมาลุ้นกันเนาะครับเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ มีสวยหน่อยครับ นี่ครับข้างสระบัวครับพี่น้อง ข้างสระเพิ่น เป็นป่าหญ้าคาครับ มิดอิงติ่งครับพี่น้อง ส่องเบิ่งหนูกันครับส่องเบิ่งหนูนำข้างสระ หมองผมได้อยู่หันครับนะหมองผมอันมันเน่านะครับมันถือบ่วง มันตายก่อนหาบ่วงบ่เห็นครับนะ อยู่หันผมขออนุญาตแย่งเบิ่งก็ได้ครับเด้อ ปะปะเฮากะ ค่ำคืนนี้ก็สงสัยสิราตรีสวัสดิ์นะครับพ่อพี่น้อง ใจสิมื้ออื่นเช้าบ่ครับจังมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะจังได๋ก็ปะปะ
ครับพ่อแม่น้องสวัสดียามเช้าครับโอ้หนาวขนาดครับ วันนี้อากาศเย็นขนาดครับพ่อแม่น้องหมอกลง บางๆครับแต่หากเย็นเย็นครับพ่อแม่น้อง ไป เบิ่งกันครับพ่อแม่น้อง ลุ้นกันเบิ่งครับสิหมานอยู่บ่เฮ้ยซื่อๆ โอ้ยเป็นตาบ่คือแท้เนาะ โอ้ซื่อๆอยู่ครับพ่อแม่น้อง น้ำเครือนี่ ไปไปลุ้นกันต่อ ผมว่าอาจสิติดอยู่ดอกอาจสิมีตัวอยู่ดอกก็ลุ้นกันเบิ่งครับสิมีตัวบ่
ครับแม่น้อง โอ้กูจุดเป็นไดบอกแล้วว่ะ มันจะเสียงว่ะพ่อแม่น้องนี่ครับ ตายแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับหางกระต่ายโอ้ยเสียดาย เสียดายครับพ่อแม่น้อง หนึ่งแต้มครับ ผมมาแล้วว่ะ จะเสียงครับจะเสียง โอ้ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย เกือบตายแล้วหายใจเฮือกสุดท้ายของยานี่ โอ้หมู กูจูดครับพ่อแม่น้อง ได้ขัวแล้วมื้อนี้เฮา โอ้ ตายแล้ว หากระต่ายเฮ้ย หากระต่าย นี่ครับพ่อแม่น้องงามๆ โอ้ย
ตายหรือไม่ตายนะ
ยังยังยัง เดี๋ยวขออนุญาตโพสต์กันนะครับเด้อ เฮ้ยกูจูดครับพ่อแม่น้อง เฮ้ยไปจากไหนมาจากไหนนี่โอ้โหเป็นไงแล้วครับนี่ อ๋อตายแล้วครับโอ้เสียดายครับพ่อแม่น้อง โอ้ย นี่ครับบักไงเลย โป๊ดพี่ครับ ซ้ำกับปั้นผมเลยครับพ่อแม่น้องนี่ อะกุยแต้มที่สองครับเศร้านี่ครับพ่อแม่น้องนี่ โอ้ยไงครับตัวนี้ หากระต่ายอีกตัวแม่อีก โอ้ นี่ครับงามๆครับแต้มที่สองห้ายามเช้านะครับเราเฮ้ยน้องไปครับไปต่อครับ ครับแม่น้องสำหรับเช้านี่ก็ได้ไปสองตัวแล้วครับเนาะ พอได้ขัวแล้วครับพ่อแม่น้องตายทั้งเบิดแล้วครับเสียดายขนาดครับพ่อแม่น้องเลยมีตัวใหญ่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับเด้อพ่อแม่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ไปส่งลูกไปโรงเรียนครับพ่อแม่พ่อแม่น้องสวัสดีครับ